สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้ย้ายหน้างานที่ขุดใหม่นะ เรามาเก็บคันสาครับ ทำถนนนะ ย้ายหน้างานใหม่ครับ ป๋าเด่นขับเองนะรถไถนะ เถ้าแก่ ใหญ่ขับเองเลยครับ รูปถนนนะ นี่ น่วมครับ นี่เช็คมาใหม่นะ นิวฮอลแลนด์ครับ TT 3.5 3.50 นะ50แรงม้าครับ นี่ โอ้ก้อนหิน ก้อนหินก้อนหินใส่เขี้ยวหนึ่งวะเนี่ย ย้ายที่ขุดใหม่ครับลอกป่า พักไว้ก่อนมาเอาคันสะนะ ลูกค้าต้องการดินคันสะครับ นี่ อ้าวเสียวานเข้ามา อ้าว <laughs> เสียวาน อ้าวดูป่านะ ป่าทิ้งครับ มาแล้วนะ เดี๋ยววันนี้มีโอกาสจะพาไปดูที่เทนะ นี่ เดี๋ยวแกล้งปลาทิ้งก่อนบอกย่ำร่องหน่อย ย่ำร่องหน่อย <laughs> ย่ำร่องย่ำร่อง คุณปู่เจ้ายักษ์ใหญ่ครับยางก้าวนะ เอาเล่นก้อนหินแล้วเนี่ย ก้อนหินตรงนั้นอยู่ไหม นี่ยำลงไปเลย ก้อนหินก้อนเบ้อเร่อเลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูที่ขุดกัน นี่ มาออกันอยู่ทางเข้าแล้วครับ พื้นที่จำกัดครับข้างในได้ประมาณ2 คันนะ เข้าไปรอกันได้ประมาณ2 คัน อ่ะ เจ้าแน็กมาแล้วนะ นี่ ถนนยังไม่อยู่นะทำทางครับ ปีที่แล้วมาเอาตรงโอ้เอาตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลย น่วมกันนะ เข้าไม่ได้ครับยกเลิกนะ ดินสภาพก็ลูกรังนะ บ่อลูกรังเยอะนะแถวนี้นะ next next <laughs> นี่ <laughs> สุดหล่อครับสุดหล่อ พี่ซูโม่นะ นี่ นี่ เจ้าโคมันสูนะ โอ้คันสะ ดินเยอะครับ นี่มาดูป๋าเด่นครับ เขาให้ไปดูงานนี่เขาจะถมที่7 ไร่นี่ ถมที่7 ไร่ว่างั้น เอาเที่ยวหนึ่ง <laughs> ที่ละ7 ไร่นี่เขาเอาเที่ยวเดียว
เขาคิดดูก่อน
เออ
ผมที่จะไร่
โอ้เจ้าเขียวมะนาวนี่อึดกูเขานะเจ้าเขียวมะนาวนี่
เจ้าของละอึด
วันนี้ต้องตัดเที่ยวแต่หัววันนี่รถคันเขียวนี่น่ะ ไม่ได้หรอกเกินเข้าตลอด
นี่มันตัวของตัว
<laughs> ไหนครับ ยังไม่เอาหนู ตอนบ่ายๆเนี่ยจะไปลากคอมัน
ทำอายบ้าง
<laughs> มาแล้วครับ ไอ้เท่าแก่น้อยมาแล้วนะ
ก็ใจดีเนาะ
เพิ่งตื่นจากนอนวะนี่
ลองดูสภาพกับเจ๊น้อยดูสิ ทำไม เราตื่นสายเด็ก
นอนกี่โมง
นอนตียาว
<laughs> สัมภาษณ์ดูดิ ไหนเดี๋ยวมันลงมาไหม โอ้ มาสภาพ ตื่นนอนมาเลย เสียฟอร์ดเสียฟอร์ด เท่าแก่น้อยนะน้องฟอร์ด ลุกจากที่นอนขึ้นเบาะรถเลยครับ นี่ ไหนล่ะ เอ็งเททำทางเด้อ
ไหน
นี่แหละเทต่อมาจากแถวตูดรถตะเจ๊กเลย เทต่อมาเลยถอยถอยไปเท เป็นไง เพิ่งตื่นเหรอ
ตื่นแล้วเช็ครถออกมา
<laughs> เช็ครถออกมาเอา ไอ้ถอยไปเทดูเลยมา เดี๋ยวไปโบกให้ อ่ะ <coughs> ไปดูครับ เททางนะ นี่ เราโคมัตสุนะ เกือบเต็มแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวไปบอกกับน้องฟอร์ดเททางนะ ทางมันเริ่มน่วมลงนะ อ่ะเดี๋ยวบอกปาโต้ชุดก่อนนะครับเดี๋ยวเททางก่อนนะ อ่ะน้องฟอร์ดถอยมาแล้วนะ นี่ นี่ มาเลยมาเลย เดี๋ยวโบกกับฟอร์ดครับ โอ้ โอ้น่ากลัวแล้วป่ะ โอ้ ยกเลยยกเลย โอ้ดินผสมดินลูกรังนะสมแม่รังเลย ไปไป โอ้โอ้อันตรายเลยฟอร์ด โอ้ โอ้ โยกอันตรายเลย <laughs> เดี๋ยวป๋าเด่นมาดันนะ นี่วันนี้มีรถไถนะ ป๋าเด่นขับเองครับ ไอ้น้องฟอร์ดมันเทกองเลยนะวะเทลาดลาดโอ้ยหนอ อ่ะ ดูลีลาการขับรถไถนะ โอ้ โอ้ โอ้ป๋าเด่นลงเลยวะ โอ้ โอ้โหดนะ เท่าแก่นี่โชคโชนมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าได้มาเป็นเท่าแก่นี่นะแกลุยมาหมดทุกรถแล้วนะ เอา เอ้ โอ้เสียงนิ่มกว่าเดิมนะ ไอ้ฟอร์ดวางยาป๋าเด่นแล้วฟอร์ดนี่เทกองเลยนะนี่ ชมคลิปยาวๆนะ ชมคลิปเต็มๆเลยครับ ฟอร์ดถอยมาเนี่ย อีก อ๋อ เทลาดลาดเด้อ โอ้ โอ้ เออ เออ อีก เออ เรียบร้อยสวยงามนะ นี่ นี่ ฝีมือนะลูก โอ้ ก้อนหินนะ เรียบร้อยครับ สวยงาม ตอนนี้อยู่หน้างานขุดนะ อยู่กับเจ้าโคมัสุนะ เสียอยู่เราเหมือนเดิมนะ ไถป๋าเด่นมี3คันนะ ตอนนี้ออกมากับฟอร์ด ไถฟอร์ดคันหนึ่งนะ ประจำอยู่หน้างานเทครับ อย่างนิวฮอลแลนด์50แรงคันนี้ก็อยู่ ลง โอ้ เดี๋ยว ทำไม เอาโทรศัพท์ที่บ้าน อ๋อ ลงฟอร์ดเรียกทำไม ฟอร์ดว่าไปเอาโทรศัพท์ที่บ้านว่างั้น แน่หรอน่าหรอ
ให้ไปเอาโทรศัพท์ที่บ้าน
ไป น้องฟอร์ดครับ โอ้ดินสวยนะ ลูกค้าอยากได้นะ เราพักลอกนามาจัดให้ครับ เสือมันร้อนนะ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ